คลิปนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่มาตั้งแต่เกมเปิดเลยนะครับของ Ragnarok M Classic นั่นเองครับ จะมีอะไรบ้างนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถปล่อยฟาร์มเกมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเปลืองเน็ต หรือว่าไม่ต้องเปลืองไฟ แน่นอนครับ ผมใช้ Redfinger Cloud Phone เท่านั้นครับ แล้วคุณล่ะครับ รออะไรอยู่โหลดเลยครับ คุ้ม เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้ากันที่กิจกรรมแรกกันเลยนะครับ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมแจกการ์ดบอสนั่นเองครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ ใน Ragnarok M Classic นะครับ จะมีการแจกการ์ดบอสให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าคุณอยากได้ใบไหนจากใน list ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับอ่าซึ่งก่อนที่เราจะเลือกการ์ดได้หนึ่งใบเนี่ยเราจะต้องทำให้การ์ดใบนั้นเนี่ยมันมีแสงขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะ อย่างเช่น Orc Baby หรือ Anubis ผมเห็นไหมฮะว่าสีเนี่ยมันเป็นสีเข้มเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่จะทำให้สีเนี่ยมันขึ้นมานะครับ เราจะต้องมาทำภารกิจทางด้านขวาก่อนนะครับ ซึ่งภารกิจทางด้านขวาก็เป็นภารกิจง่ายๆครับ login บ้าง ตีมอนบ้างทำ quest บ้าง ลงหอคอยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เพื่อนๆสามารถมาอ่านได้เลยนะครับ แล้วก็แต่ละภารกิจเนี่ยก็จะได้จำนวนครั้งที่แตกต่างกันไปนะครับอ่าจำนวนครั้งหนึ่งครั้งก็คือสามารถเปิดไฟให้กับการ์ดได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผม หรือว่าถ้าอันเนี้ยอ่าจำนวนครั้งบวกห้าเนี่ยคุณก็จะสามารถเปิดไฟให้กับการ์ดได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนั่นเองนะครับผมอ่ะยกตัวอย่างเช่นอันนี้อ่ะเป็น quest ที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับผมนี่อ่าผมได้การ์ด ดี เจ มานะครับการ์ดใบนี้นะฮะอันนี้คือเรายังไม่ได้ได้เข้ากระเป๋านะมันแค่มาเปิดไฟให้เราตรงนี้เห็นไหมฮะอ่าเปิดให้การ์ดเนี่ยมันกลายเป็นสีเข้มนั่นเองนะครับและเมื่อเพื่อนๆสุ่มครบ ยี่สิบ รอบเนี่ยเพื่อนๆจะการันตีแน่นอนว่าจะเปิดไฟให้กับการ์ด เอ็ม วี พี อ่าแต่ว่าถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ก่อน ยี่สิบ ก็ได้นะครับอ่ะเสร็จแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆทำการจับตรงนี้นะครับจนครบ หนึ่งร้อย ครั้งเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆจะสามารถเลือกการ์ดไปได้เลยหนึ่งใบนะครับจากการ์ดที่เราเปิดไฟอยู่นั่นเองนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้การ์ดบาโฟเมตนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ย เปิดจนครบร้อยครั้งแล้วบาโฟเมตมันยังไม่ออกสักทีตรงนี้นะครับเราก็ยังสามารถเปิดต่อไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะได้บาโฟเมตและเราก็ค่อยเลือกการ์ดบาโฟเมตมา นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากเพราะว่ามาถึงก็ให้ choice คุณเลือกเลยว่าคุณอยากได้การ์ดบอสใบไหนใน list ตรงนี้ ถึงแม้จะไม่ได้มีทั้งหมด แต่ว่าการ์ดที่มีประโยชน์ในนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะ ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับผมว่าเลือกการ์ดบอสใบไหนดีนั่นเองนะครับแล้วก็ลองไปดูแล้วก็ลองเลือกกันดูนะครับอ่ะแต่ขอย้ำนิดนึงว่าการ์ดบอสที่ได้จากกิจกรรมนี้เนี่ยจะไม่สามารถขายลงตลาดกลางได้ครับ กิจกรรมถัดมานะครับง่ายอีกแล้วนะครับ กิจกรรมนี้ก็แค่เก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับผมตามเพื่อนๆไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะได้ของฟรีแล้วครับ อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นหมวก Charm Dance Princess นะครับหมวกนี้ก็จะบวก เอ็ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Base EXP ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ดีมากๆในช่วงต้นเกมที่เราแข่งขันกันเก็บเลเวลนะครับตัวนี้ทุกคนก็จะได้มาตอนเลเวลสามสิบ นั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือหมวกใบนี้มันจะไม่มีรูใส่การ์ดนะครับก็ใช้ได้แค่ระยะสั้นๆช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับใช้เสร็จแล้วก็เอาไปฝากสมุดได้ เอ็ม เดฟ สอง แล้วก็ max เลือด สามสิบ นั่นเองนะครับพอเก็บเลเวลมาถึง ห้าสิบ นะครับก็จะได้หมวกปาป้ามอร็อกมาครับหมวกนี้ก็ไม่มีรูอีกแล้วครับบวก All Stat สองนะครับกัน fear กับกัน stun อย่างละ สิบห้า เปอร์นะครับก็เอาไปฝากสมุดได้ครับได้เลือด หกสิบ และเมื่อเพื่อนๆเก็บเลเวลมาถึงเลเวล เจ็ดสิบ นะครับจะได้เป็น skin อาวุธแบบเลือกได้ของมอร็อกเดมอนนั่นเองนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับไม่มีผลกับความเก่งครับมีผลแค่กับความเท่ความชอบของเรานะฮะว่าเราชอบอาวุธประเภทไหนนั่นเองนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยเราก็ดูว่าอาชีพไหนที่เราจะเล่นเป็นหลักเราก็เลือกมาใส่เท่ๆแบบนี้ได้ ถ้าเราจะเล่นพระทุบก็เลือกอันนี้ ถ้าเราจะเล่นพระคทาก็เลือกอันนี้มาอะไรแบบนี้ครับ และเมื่อเพื่อนๆเก็บเลเวลถึง เก้าสิบ นะครับจะได้ Watcher Back ครับ Watcher Back เนี่ยก็คืออ่าได้ stat ตามค่า stat ที่เราอัพนะครับ ก็คือเมื่อ strength ถึง เก้าสิบเก้า ก็จะได้ Attack สามสิบ เอ จี ถึง เก้าสิบเก้า ก็ได้ Equipment Attack Speed สามเปอร์เซ็นต์ Vit เก้าสิบเก้า ได้เลือด หกร้อย Int เก้าสิบเก้า ได้ เอ็ม เอ ที เค สามสิบ Dex เก้าสิบเก้า ได้ เอ ที เค สามสิบ นะฮะ หรือว่า Luck เก้าสิบเก้า ได้ crit dam สามนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซื้อตัวของแฟชั่นกลางพรอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีหรือว่าเป็นมือใหม่นะครับผมอ่ะหรือถ้าใครไม่ใช้ก็เอาไปฝากสมุดได้เลือด หกสิบ ด้วยนะฮะ และเลเวลร้อยครับเลเวลร้อยเนี่ยเพื่อนๆจะได้เป็นตัวของชุดนะครับผมอ่าชุดนี้ไม่ได้มีค่า status อะไรนะครับ แต่ว่าเอาไปฝากในสมุดก็ได้เลือด หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวแฟชั่นที่แจกให้ฟรีๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับมันจะมีแพ็คแฝงเข้ามาขายตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีแค่แพ็คแรกครับ ก็จะเป็นแพ็ค Novice Weapon Gift นะครับ ตัวนี้จะได้อาวุธบวก สิบสอง เลย แต่ว่าเป็นอาวุธเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ก็อาจจะใช้ได้ในช่วงแรกๆนั่นเองนะครับ แล้วก็บวกกับได้เงินอีก หกแสน ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยแพ็คจะไม่ได้มีแค่นี้ครับ พอเพื่อนๆอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีแพ็คที่โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะต้องเตรียมเงินเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ อ่า และหน้านี้นะครับยังสามารถที่จะซื้อตัวของโซ่นะครับ โซ่คูณสี่ได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้จะตกอยู่ที่อันละ สองหมื่น เท่านั้นนะแล้วก็ซื้อได้แค่ สิบ ครั้งเท่านั้นนะครับผมอ่าอันนี้ผมซื้อไปหนึ่งครั้งแล้วนะฮะถัดมาคืองานฉลองประดับศีรษะครับกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็จะมาหลังจากที่ตัวเกมเปิดได้หนึ่งสัปดาห์หรือว่าตัวละครตัวนั้นสร้างได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับกิจนี้นะครับก็จะให้ในเรื่องของพวก Eden Coin แล้วก็พวกมัชเมโล่เอาไปแลกของในดันเค้กนั่นเองนะครับอ่ะแค่ครับหมวกในช่วงกิจกรรมคุณก็จะได้ Eden Coin หนึ่งพัน นะครับ Eden Coin เป็นค่าเงินนะครับที่เอาไว้ซื้อพวกแปลนต่างๆจาก เอ็น พี ซี หรือว่าเอาไปแลกวัตถุดิบได้ในบางกรณีด้วยนะครับแล้วก็ผ่านดันเค้กนะครับจะได้ตัวมัชเมโล่นะครับมัชเมโล่คือเป็นค่าเงินที่เอาไว้แลกหมวกต่างๆกับดันเค้กนั่นเองเนาะดันเค้กเนี่ยมันจะมีหมวกต่างๆมาขายแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับคุณก็ต้องใช้มัชเมโล่เนี่ยมาซื้อของที่คุณต้องการนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าถ้าเกิดว่าเราทำหมวกครบสิบชิ้นเราก็จะได้อีก หนึ่งพัน นะครับทำครบ ยี่สิบ ชิ้นก็จะได้มัชเมโล่อีกสอง ถ้าทำครบ สามสิบ ชิ้นนะครับจะได้ตัวของ Happy Luna Ear นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหมวกเหมือนกันแล้วก็มีรูให้ใส่ด้วยนะฮะใช้ได้เลยนะครับสำหรับช่วงต้นเกมที่ยังไม่มีใครยังไม่มีหมวกอะไรดีๆเนี่ยก็ตัวนี้ได้ All Stat สาม แล้วก็ได้ทั้ง P Damage แล้วก็ M Damage อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเป็นหมวกที่ดีมากเป็นของแจกที่ดี แล้วก็ถัดมาถ้าเกิดทำครบ สี่สิบ อันเนี่ยคุณจะได้ Headwear Magic Extractor นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวที่เอาไว้ย้ายออฟแมวครับผมอ่ะคือมันจะย้ายออฟแมวได้เนี่ยได้เฉพาะของที่ขายไม่ได้นะครับ อย่างเช่นพวกแฟชั่นกลางพรครับ แล้วก็ย้ายได้ในส่วนเดียวกันเท่านั้นด้วยนะฮะ สมมุติว่าเรามีหน้าอันนึงที่ออฟดีมาก แล้วอยู่ดีๆเกมออกตัวแฟชั่นกลางคอนที่เป็นหน้าที่มันดีกว่าอันเดิมของเรา เราอยากจะย้ายออฟมาเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ แต่ย้ำนะครับว่าใช้ได้แค่กับพวกแฟชั่นที่ไม่สามารถขายลงตลาดกลางได้นั่นเองนะครับ และสุดท้ายครับก็คือฝากหมวกต่างๆให้ครบ ห้าสิบ ครับ จะได้ปีกไปเลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นปีกที่ดีอีกแล้วนะครับสำหรับปีกแจกเนี่ยได้ All Stat สอง แล้วก็ damage อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เป็นโนวิดชั่วนิรันดร์นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของปีกนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็ยังจะมี Eden Coin ขายด้วยนะครับ สามารถซื้อได้ถึง สิบ ครั้งเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ประมาณ ห้าพัน Eden กับราคาแค่ สอง เอ็ม นะครับ ใครที่จะทำหมวกฝากสมุดเยอะๆ ตรงนี้ก็ต้องเหมาหมดครับ ถัดมาคือกิจกรรมสวัสดิการการ์ดครับ กิจกรรมนี้ก็จะตามมาหลังจากที่เกมเปิดให้บริการได้ไม่นานครับ กิจนี้ง่ายๆครับ เป็นดันที่เราจะต้องลงอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือดัน Oracle นั่นเองนะครับ อ่า ดัน Oracle แต่ละระดับนะครับ ก็จะให้ของรางวัลเป็นตัวของ Mystery Card Album ตัวนี้เนี่ยก็คือพอเราได้ไปเราก็เอาไปเปิดลุ้นว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันแล้วล่ะครับว่าใครจะได้อะไร บางคนโชคดีมากก็อาจจะได้การ์ดบัวอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาเราเปิดแล้วเนี่ยเราจะได้เรื่องของค่าปลดล็อกด้วยนะ เออ ไม่เหมือนกับซื้อใน Exchange นะ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อตรงๆใน Exchange นะครับ ไม่ได้ drop มาเนี่ยรางวัลปลดล็อกเนี่ยมันจะไม่ปลดนะฮะ แต่ว่าถ้าเราเปิดจากอัลบั้มหรือว่า drop มาเองนะครับ รางวัลปลดล็อกเนี่ยมันจะปลดด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็มีแจกกันเยอะนะครับ แล้วก็แจกการ์ดดีๆเพียบเลยนะครับ ใบแรกคือ Alice ปอมครับ ใบนี้เนี่ยก็คือเป็นได้จากกิจกรรมนี้เท่านั้นนะ เป็น Novice Mage Card นะครับ อ่านี้เป็นใส่ประดับเอาไปใช้ได้นะครับ ในช่วงแรกนะ Attack M Attack ห้าสิบ แล้วก็เลือดนะครับผม หรือว่าเอาไปปลดล็อกฝากสมุดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของดาบนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า damage ต่อ monster นะครับ แรงขึ้นนะ เออ อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะ เพราะว่ามันเอาไปแบบล่าบงล่าบอสอะไรก็ได้นะฮะ เป็นการ์ดแบบเอาไว้ล่าบอสเป็นหลักอะ่ะ เออ ใส่ในอาวุธกรณีที่คุณยังไม่มีการ์ดอาวุธตึงๆ หรือตรงสายนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับอีกสามใบนะฮะ ก็คือเวลาเราปลดล็อก ตัวของการ์ดในสมุดผจญภัยเนี่ย เราจะได้การ์ดพวกนี้นะครับ การ์ดพวกนี้เนี่ยคือการ์ดที่เอาไว้สำหรับตีบอสเลย ใครที่แบบเป็นสายชอบล่าบอส ชอบทำ damage กับบอสแรงๆ ก็ต้องใส่การ์ดพวกนี้ครับนะ จะมีบวก damage ใช่ไหมส่วนผ้าคลุมบวก damage บอส ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ส่วนเกราะบวก damage บอสอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ส่วนโล่บวก damage บอสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะสามใบนี้รวมๆกันก็ damage บอส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมอ่ะและที่พลาดไม่ได้สำหรับกิจนี้นะครับก็คือทางด้านซ้ายเลยครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะมีการ์ดโนแลนขายในราคาที่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซื้อได้ สิบ ครั้งนะครับนะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด ล้านนะ อันนี้ตังค์ผมไม่พอนะฮะ ก็เลยขึ้นมาแค่ เก้า นะฮะ จริงๆ สิบ ครั้งก็จะได้ แปด ล้านนะฮะ อ่า ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะได้อันละ ห้าสิบ เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ซื้อไปนะครับ คุณก็จะได้อีก ห้าร้อย โนแลนด้วยครับ เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่จะเปิดในช่วงแรกของ Ragnarok M Classic นั่นเองนะครับผมก็กิจกรรมเหล่านี้บางอันก็มาตั้งแต่ต้นเลย บางอันก็ต้องผ่านไป หนึ่ง อาทิตย์ถึง สอง อาทิตย์ถึงจะมานะครับ และหลังจาก สอง อาทิตย์เนี่ยก็ยังมีพวกกิจกรรมตีบวกที่จะตามเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวถึงเวลานั้นเนี่ยเราก็จะมาว่ากันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวกันก่อนที่เกมจะเปิดนะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok M Classic ต่อไปด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ